มาซาทาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยเปิดใจจัดเต็มก่อนปะทะอุซเบกิสถานรอบ สิบหก ทีมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม มาซาทาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ก่อนปะทะทีมชาติอุซเบกิสถานในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายวันที่ สามสิบ มกราคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยชื่นชมนักเตะที่ทำการฝึกซ้อมได้ดีจนมาถึงรอบนี้ อิชิอิเปิดใจว่าต้องขอบคุณแฟนบอลที่เชียร์เราซึ่งส่งผลส่วนหนึ่งทำให้เราเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพวกเราทุกคนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในเกมกับอุซเบกิสถานเพื่อที่จะเข้ารอบต่อไปครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ที่เรามาเตรียมพร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพและที่กรุงเทพเราทำการซ้อมได้ดีทุกหนพอมาถึงกาตาร์ทุกคนทำการฝึกซ้อมได้ดี จึงคิดว่าทำให้ผลการแข่งขันออกมาดีจากนี้ต้องพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมเหมือนปัจจุบันหลังจากเกมที่เสมอโอมานทางมาดามแป้งได้พาพวกเราไปรับประทานอาหารไทย ซึ่งก็ส่งผลทำให้เราทำผลงานได้ดีในเกมกับซาอุดีอาระเบียไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวมาดามแป้งยัง support ด้านอื่นด้วยทำให้นักฟุตบอลมี condition ร่างกายที่ดี มีการซ้อมที่ดีก็เป็นผลจากที่มาดามแป้งมา support พวกเราจากนี้ขอเชิญชวนแฟนบอลไทยมาช่วยเชียร์พวกเราเพื่อให้ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายหรือไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ วันนี้ก็ซ้อมตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเพื่อให้สอดคล้องกับเวลาแข่งขันทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราซ้อมช่วงเย็นอากาศตอนนี้อุ่น ซึ่งน่าจะเหมาะกับพวกเรานักเตะที่ไม่ว่าจะมาจากไทยลีกหรือเจลีกเราพยายามทำให้ทุกคนมีสภาพความพร้อมมากที่สุดและตอนนี้ก็ไม่มีใครบาดเจ็บหลังเราผ่านมาจนถึงตอนนี้ผมต้องการให้มีร่างกายที่พร้อมเพื่อกลับไปรับใช้ต้นสังกัดต่อไป ขณะนี้กำลังวิเคราะห์แนวทางการเล่นของอุซเบกิสถานและวันพรุ่งนี้มะรืนนี้จะมีการซ้อมรายละเอียดอีกทีครับสำหรับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเจอทีมไหนก็ไม่มีคำว่าง่ายเราจะต้องทำการฝึกซ้อมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานที่อัญญานุกสเตเดียมในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี HD สามสิบหก และ T-Sports เจ็ด